ยวจะเข้าไปเบิ่งว่ามีสินค้าของไทยหรือบ่เนาะหรือว่าเฮาได้เห็นสินค้าของลาวแด่บ่เนาะเดี๋ยวจะเข้าไปเลยมา Xinh đẹp quá.
Chụp người đẹp này.
Tên gì đấy?
Dạ, tên Linh ạ.
Tên Linh.
Vâng.
Ra trường chưa?
Em ra trường rồi.
Con gái đẹp nhỉ.
Đẹp lắm. นี่จะเป็นสินค้าของไทย ซันไลท์เลมอน ผลิตภัณฑ์ซักผ้า อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ซักผ้าคือกันทุกคน จะเป็นเครื่องดื่มกระทิงแดงของไทย แชมพูค่ะ แพนทีน เนี่ย ของไทย โอริโอ <laughs> โอริโอของไทย เบนโตะนะคะ นี่เราจะเอาสองอันนะ ขนมเห็นแค่สองชนิดนี้นะคะทุกคนเนาะนี่จะเป็นแบงค์50ของเวียดนาม 50.000 ดง <laughs> สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ ยินดีทุกคนเข้าสู่ຊ່ອງ Meeto AKHA girl มื้อนี้ EP นี้เดี๋ยวมีโตจะพาทุกคน ไปตามหาสินค้าไทย หรือสินค้าลาวอยู่เวียดนามกันเลยเนาะ มีโตจะพาไปห้างขายของชำ หรืออาจจะพาทุกคนไป Siêu thị บิ๊กซี Siêu thị บิ๊กซี ที่ใหญ่ที่สุดในเดียนเบียนฝูเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปว่าเป็นแนวใดเนาะ <coughs> ตอนนี้คือมีโตขี่แท็กซี่คันเก่าของ EP ก่อนๆ หรือ EP ที่แล้วที่มีโตพาไปเนาะ โอ้ ไปนำกันเลย มีโตเชื่อว่าสินค้าไทยนี่จะมีอยู่เนาะ อาจจะบ่หลายแต่ก็มีอยู่ แต่ว่าสินค้าของลาวนี่อาจจะบ่มีเลยก็ได้ เพราะว่าปกติก็บ่ค่อยมีสินค้าอีหยังที่แบบว่าส่งออกเนาะ ก็จะมีแต่พวกเครื่องดื่มจำนวนหนึ่ง แล้วก็มีพวกเครื่องอะไรอะ เครื่องกิน เครื่องแบบปรุงจำนวนหนึ่งซื่อๆ เนาะ บ่ค่อยมี ต้องบอกว่าบ่ค่อยมีสินค้าที่แบบว่าขนาดนั้นหั้นนะ ส่วนหลายอยู่ประเทศลาวก็นำเข้าจากไทยเนาะ บ่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคแล้วก็บริโภค ตอนนี้คือพาทุกคนเลาะตะลุยเดียนเบียนฝู โอเคทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้คือเฮามาฮอด CLT สาขาที่ 2 เนาะ ซึ่งเมื่อกี้ไปสาขาที่ 1 แล้ว คนหลายแด่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเปิดเพลงสຽງດັງແຮງ มีโตก็เลยว่าบ่สามารถที่จะถ่ายทำอยู่หั้นได้เนาะ มีโตก็เลยว่าย้ายมาตัวนี้ ตัวที่น้อยกว่า มินิกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งว่ามีสินค้าของไทยหรือบ่เนาะ หรือว่าเฮาได้เห็นสินค้าของลาวแด่บ่เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปเลย มา
นี่ดิ
ดูเครื่องดื่มซิว่ามีของลาวหรือเปล่า อาจจะมีน้ำเหลืองนะ ไม่มี ไม่มีค่ะ <laughs> มา โอเคทุกคนเนาะ เฮาจะเริ่มจากการใช้เครื่องใช้ก่อนจึงไปเครื่องกินเนาะ ตอนนี้มาเลย อันนี้จะเป็นเครื่องของผู้หญิงแล้วก็เด็กน้อยนะ ไม่ค่อยมีนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นพวกการ์ตูนต่างๆ เครื่องใช้ของเด็กน้อยอาจจะบ่มีเนาะ เดี๋ยวมาเลย นี่มาทางนี้กัน นี่จะเป็นแฟบหรือว่าผงซักฟอก น่าจะมีนะ มาดู มาดู ไม่มีอ่ะทุกคน
นะ
ยังเล่น ไม่มีนะคะของเวียดนามหมดเลย นี่
Đấy.
เจอแล้วมาเลยนี่จะเป็นสินค้าของไทย
Đấy.
Cái này cái gì đấy này?
Xà phòng giặt.
อันนี้จะเป็น เครื่องซักผ้า เอ้ยจะเป็น ผงซักฟอกใช่เปล่าผลิตภัณฑ์ผ้าเด็ก ซักผ้าเด็ก อันนี้จะเป็นของไทยสินค้าไทยมีตัวเห็นแล้ว1ชิ้นนะคะ นั่นก็คือผงซักฟอกของเสื้อผ้าเด็กนะคะ ทุกคนก็จะเป็น โอ้อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็ก เหมือนกัน จะเป็น สินค้าที่มีตัวเห็นในนี้นะคะ แล้วก็นี่อันนี้ก็ของไทยนะคะ ทุกคนผลิตภัณฑ์ซักผ้า เอเซนส์ นะคะของไทย มี1 2อย่างมี2-3อย่างเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ของไทยค่ะ นี่เห็นหรือเปล่า
Đúng rồi.
สบายคอมฟอร์ตนะคะของไทย แล้วก็หมดแล้วนะคะ มา แซมเราก็เลย นี่ก็ของไม่ใช่ นี่อันที่ทัดมากก็คือนี่เลย ซันไลท์เลมอนที่เฮากำจัดสิ่งสกปรกในถ้วยหรือว่าที่เฮาทำความสะอาดนั่นเองซันไลท์ไลปอนไลมอนไลมอนไลปอนเอฟ ของไทย แล้วอันนี้เลย อันนี้จะเป็นอะไรอะไฮยีนผลิตภัณฑ์ซักผ้า อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ซักผ้าคือกันทุกคน โอเค แสดงว่ามีสินค้าไทยหลายอยู่นะ แล้วเราจะไปเบิ่งเรื่อยๆมานี่ นี่จะเป็นเครื่องดื่ม จะแป๊บเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มกระทิงแดงของไทย นี่จะเป็น
Uống.
เครื่องดื่มกระทิงแดงของไทยนะทุกคน
Uống.
Có phải bơ đi cái này không phải.
Phải.
ไปไป นี่ก็không phải không phải พวกมาม่าไม่ค่อยมีนะคะทุกคนไม่มี ของไทย เลยมาม่าไม่มีเลย
Có mì Thái đấy. Có
Đâu đâu đâu
mì Thái đấy.
Không có đâu.
Có. Có mì.
Không có không có. พวกอาหารพวกมาม่าไม่มีนะคะทุกคนมานี่ค่ะ จะเป็นพวกอาหารเหมือนกันนะ ดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่าที่เป็นของวิไทย เครื่องปรุงมีไหมเอ่ย เครื่องปรุง ไม่มีค่ะ Không có.
Không gì. Sang này này mới có này.
Bên này.
Có đồ Thái này.
อันนี้จะเป็นพวกทำความสะอาดปากเนาะ จะเป็นเครื่องใส่อะไรทำไมหน่อยนึง ไม่มีนะคะทุกคน ไม่มีของไทยนะ ดูซิว่ามีหรือเปล่า แชมพูค่ะแพนทีน เนี่ยของไทย นี่ของไทยเด้อ
Thế phải Thái à?
แพนทีนของไทยเนาะ สระผมอย่าสระผม
Hết đồ Thái.
กันแดดกันเอ่ย
Hết đồ Thái à?
Hết rồi, không có rồi, sang đây.
Hết đồ Thái à? Đây chỉ quần áo thôi.
ไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นของเวียดหมดเลย เครื่องใส่ ของหยิกแม่ยอยของเด็กน้อยของแม่ยิง เดี๋ยวจะพาเบิ้งว่าอาหารหรือว่าขนมมีอย่างใดที่เป็นของไทยเนาะ ดูสิคะ เชื่อว่าน่าจะมีแบบพวกตะวันอะไรอย่างเงี้ย ดูสิ ไม่ค่อยมีค่ะทุกคน ไม่มี ไม่มี ไม่มีของไทยเลย ว้าว เห็นแล้วค่ะ หรือเปล่า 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 ขนมที่ฉันชอบเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยของไทย จะเป็นของไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอานะคะ แล้วก็อันนี้ของไทยหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> ไม่ของไทยนะ แล้วก็ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอีกนะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เจอโอริโอของไทย ทุกคนตอนนี้ไม่ต้องมาเห็นขนมที่เป็นของไทยแล้ว นั่นก็คือนี่ โอริโอ <laughs> โอริโอของไทยเนาะ แล้วก็จะมีนี่เลย ข้าวหนมที่แบบเผ็ดๆนิดหน่อยอ่ะทุกคน ซึ่งไม่ต้องชอบกินเบนโตะนะคะ นี่ไม่ต้องจะเอาสองอันนะ
Thái.
นี่จะเอานะคะ ขนมเห็นแค่2ชนิดนี้นะคะทุกคน แต่ว่าผงซักฟอกกับแชมพูมีนะคะ มีแพนทีนนะคะ แล้วก็มีผงซักฟอกของเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยเยอะเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ไปรอเราลองไปดูที่เครื่องดื่มกัน ทุกคนสรุปรวมแล้วนมไม่มีของไทยนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ต้องมาเห็นอีกชนิดหนึ่งที่เป็นขนมไทยนะคะ นั่นก็คือนี่ คูก้า นี่ของไทย นี่ของไทย
Nhiều quá.
เอ้ยสั่งได้สั่งได้ แต่ว่าจะเป็นชนิดเดียวนะฮะ จะเป็นขนมอมเนาะ มีขนมอมที่เป็นคูก้านะคะ ราคาจะอยู่ที่59ดงนะคะ
Thái.
100กว่าบาทนิดๆ100กว่า100บาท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  <laughs> แล้วก็ตัวก็จะเอานี้ โอริโอกับอันนี้ของไทย นี่จะเป็นพวกเครื่องใส่ในเฮือนเนาะ ขนมนี่เนาะเดี๋ยวจะไปจ่ายเงินกันเด้อ
Chị cho em chương trình quý mới.
เฮ้ยสาวงาม เห็นสาวงามเวียดนาม Em chào em,
Dạ em chào chị.
Đây,
xinh đẹp quá.
chụp người đẹp này.
Tên gì đấy?
Dạ tên Linh ạ.
Tên Linh.
Vâng.
Ra trường chưa?
Em ra trường rồi.
Bao tuổi này?
Dạ 25 ạ.
Ồ, kém chị một tuổi.
Vâng.
<laughs> นี่นะ
Thấy người
อันนี้
gái Việt Nam đẹp chưa?
จะอยู่เคาน์เตอร์ฮะ
Thấy gái Việt Nam đẹp chưa?
Đẹp lắm,
<laughs> Đẹp lắm.
biết mà.
Đẹp lắm à?
<laughs>
<laughs> Đẹp lắm.
Này, toàn người xinh này. Nhà em ở đây à?
Dạ vâng.
Có phải người Thái không?
Không.
Người Kinh à? À.
Em người Thái người
Chị gái Thái. <laughs>
Em à chị Thái Lan.
đúng rồi.
Người Lào.
À chị người Lào ạ.
Lào.
Nhưng mà chị dân tộc Thái đen, Thái đậm.
À vâng.
Ừ.
Thái đen á? Này xinh đẹp thế này.
Thấy gái Việt Nam đẹp chưa?
Được.
Việt Nam toàn gái đẹp nhỉ?
Đẹp lắm.
Đẹp lắm.
<laughs>
<laughs>
Có vợ chưa? <laughs> À, xấu hổ rồi đi về rồi. เดี๋ยวให้น้องเขาไปก่อนเนาะเอาจังอัน จะอันนั้น <coughs> บิ๊กซี เซียวทีบิ๊กซีอยู่ เวียดเนาะก็จะมีสินค้าไทยอยู่แต่บ่หลาย กำลังจะเช็คบิลแล้วก็กำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสาวใต้ดำ
Em ơi, em quay lại đi TikTok rồi.
TikTok อะ โอ้โหมีคนมาขอ TikTok ค่ะทุกคน Không phải TikTok đâu. À, TikTok thì đăng ký TikTok này.
Hôm nay nhìn thấy em quay chụp đáng yêu quá, anh muốn theo dõi TikTok của em để được theo dõi nhiều clip hơn của em ấy.
Cảm ơn. Đây, cái này nè.
Cảm ơn em.
Cái này tính rồi đúng không?
นี่จะเป็น 31,000 ดงนะทุกคน ทุกคนยังบ่ได้เห็นแบงค์50เทื่อเนาะนี่จะเป็นแบงค์50ของเวียดนาม50,000 ดง
<laughs> 50.000 đồng, 1.000 đô. Ô,
Đồng khác nhỉ?
Thị là không khách.
<laughs> Cảm ơn. อันนี้จะเป็นเงินทอนเนาะทุกคนยังบ่เคยเห็น Có 1.000 không? Tờ 1.000 ấy. Này, gửi cho. ทุกคนยังบ่เคยเห็นแบงค์1,000เนาะอันนี้จะเป็นแบงค์1,000 ดง จะเป็นเจียนะทุกคน1,000 ดงเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น2,000 ดง เอ๊
1.000 đô, 2.000 đô.
ดงดง อันนี้จะเป็น5,000 ดง จะเป็นเจียเนาะคือทุกคนคือไม่ต้องบอกเนาะ1,000 2,000แล้วก็ใบ5,000สามแบงค์นี่จะเป็นเจียนอกนั้นจะเป็นทงยางแบบนี้เลย
Ship, ship chưa?
เออโอเคไปเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย Hẹn gặp lại nhé. ไปเฮิรนไปเฮิรนโอเคทุกคนหลังจากที่มิโตพาทุกคนไปเบิงสินค้าของไทยมิโตปรากฏเห็นว่าขนมจะมีอยู่2ชนิดเนาะแล้วก็3ชนิดมีขนมอมที่เป็นคูก้าเนาะแล้วก็จะมีขนมเบนโตะ <coughs> ที่มิโตมักเลยขนมอันนี้นะมิโตเอามา2ซองเนาะ แล้วจะมี โอริโอ ที่เป็นของไทยนี่โอริโอของไทย แล้วจะมีพวก เครื่องซักฟอก หรือว่า เครื่องซักผ้า ของเด็กน้อยเนาะแล้วก็จะมีของผู้ใหญ่แดที่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็เครื่องซักผ้าเนาะก็จะมีแต่ซ้ำนั่นทุกคนส่วนหลายเราจะบ่ค่อยมีสินค้าไทยในเวียดนามเนาะก็จะมีน้อย แต่ว่าบางบอนก็มีหลายกว่านี้ก็มีแบบห้างทั่วไปบางทีก็มีหลายกว่านี้ บางห้างก็มีขนมตะวันนะทุกคนรับเครื่องดื่มเนาะมันตัวบ่เห็นว่าจะมีเครื่องดื่มของไทยแล้วก็ของลาวพร้อม อาจเป็นเพราะว่า siêu thị น้อยๆหรือว่าบิ๊กซีคนเวียดจะเอิ่นว่า siêu thị เนาะ อาจจะเป็น siêu thị น้อยหรือว่าอาจจะเป็นบิ๊กซีน้อยๆเนาะจะเป็นน้อยๆจะเป็นสาขาน้อยๆในเดียนเบียนฝู เพราะว่าสาขาใหญ่เขาจะเปิดเพลงแฮงโหดมันทายบ่ได้เนาะทุกคนก็เลยว่าไปสาขาน้อยแต่บางบอนแบบมันจะมีหลายๆบริษัทเด้ วินคอมแบบนี้นะเมืองแทงจะนี่ก็ มีเนาะทุกคนแต่ว่า บ่ได้พาไป มันจะมีเครื่องดื่มโดยเฉพาะเบียร์ลาวเนี่ยจะมีเลยในห้างแบบ ในบริษัทหรือว่าในห้างขายใหญ่ๆแบบนี้เนาะแต่ว่าอยู่บิ๊กซีที่ตัวไปเมื่อกี้เนี่ยบ่เห็นมีเลย ข้าวนม2ถุง ข้าวนม3ถุงเนาะมีโอริโอแดงมีเบนโตะ2แล้วก็จะมีน้ำดื่ม1ราคาจะอยู่ที่51,000ดง เอ้ย31,000ดง <laughs> เบนโตะ
Bây giờ đi rừng nhá. Đi rừng cho nó mát nhá.
อร่อยค่ะทุกคน
Này.
นะทุกคนนะสำหรับ EP นี้ก็จะประมาณนี้เนาะเป็น EP ที่แบบว่าไม่ต้องพาไปเมืองสินค้าไทยลาวที่อยู่ในเวียดนามเนาะ ก็ตามนั่นเลยจะบ่ค่อยมีหลายเนาะแต่ก็มีอยู่บ่แม่นว่าบ่มีแต่ก็มีน้อยหั่นแหละทุกคนนะ โอเคจะขอลาแล้วเพราะว่าฮอดบ้านพักแล้วฮอดบอนพักแล้ว จะขึ้นห้องแล้ว ใครมักก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เนาะการมาเที่ยวของเมโตคือ บอกเลยว่าสนุกมากเจอแต่ผู้คนดีๆเนาะ
Ừ, kiệt em.
โอเคจะขอลาลาใครมาก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เด้อการมาเที่ยวของเมโตในครั้งนี้เจอแต่ผู้คนดีๆทั้งนั้นเลยใคร มาก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์บ๊ายบาย
Chiều mà lên đấy được thì ngon.